สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับนโยบายการเงินที่ไม่เป็นธรรม หลายคนอาจจะไม่รู้ และด้วยนิสัยของผมเนี่ยอะไรที่เห็นว่ามันไม่เป็นธรรม ผมชอบอธิบายให้คนเข้าใจ แต่สิ่งที่ผมจะอธิบายต่อไปนี้มันเป็นเรื่องที่ยากแก่ความเข้าใจ แต่ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยคุณจะเก่งกว่าคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยที่ไม่เข้าใจ แต่ก่อนที่จะไปอธิบายนั้น คุณเคยได้ยินคำนี้ไหม บ้านนี้อยู่แล้วรวย ทำยังไงถึงจะรวย เรียนอะไรมันถึงจะรวย มันมีด้วยเหรอวิชาที่เรียนแล้วรวยเนี่ย มีครับ วิชาที่ทำให้คนเป็นเศรษฐี แต่หลายคนไม่รู้ ศาสตร์ของการเป็นเศรษฐี หรือที่เรียกว่าเศรษฐศาสตร์ โดยที่นักศึกษานั้นจะต้องมีคุณสมบัติสองข้อ หนึ่ง มีตาสองข้างที่ไม่บอด และสอง มีมือสองข้าง ทำไมจะต้องมีตาสองข้างมีมือสองข้าง เพราะว่าคุณจะต้องพูดว่าในอีกมุมมองหนึ่ง In English you say on the other hand คนที่มั่นใจในตนเองจนไม่ฟังใคร ไม่สามารถเป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่ดีได้ ผมเองก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์ แล้วก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์เชิงวิศวกรรม แต่ถามว่ารู้เรื่องไหมเศรษฐศาสตร์มหาภาค คืออย่างนี้ครับ วิชาเศรษฐศาสตร์เนี่ยไอ้ทฤษฎีมันเรียนง่ายมาก โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณมีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ที่ดี คุณอาจเรียนทฤษฎีจบปริญญาเอกภายในสองปี แต่ความเชี่ยวชาญนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง การบรรยายของผมนั้นจะไม่พูดถึงคณิตศาสตร์เลย จะเปรียบการปกครองของรัฐบาลเนี่ยเหมือนกับพ่อปกครองลูก หนี้ของพ่อเรียกว่าหนี้สาธารณะ ส่วนหนี้ของลูกเรียกว่าหนี้ครัวเรือน เป็นหนี้ของบุคคล เศรษฐกิจไม่ดี ผมแบ่งให้เป็นสามแบบ แบบแรกก็คือพ่อรวยลูกจน มันไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะ ถ้าพ่อรวยซะอย่าง อย่างฮ่องกงมาเก๊า ลูกจนเหรอ อ่ะ เอาเงินไป ลูกอยากจะซื้อเครื่องดนตรีใหม่ อ่า มาเอาเงินไป แบบที่สองก็คือพ่อจนลูกรวย พ่อเป็นหนี้เยอะแยะเลย แต่ว่าเป็นหนี้ลูกคือไปยืมลูกมา ก็เหมือนรัฐบาลญี่ปุ่น รัฐบาลญี่ปุ่นนี่มีหนี้มหาศาล แต่ว่าเป็นหนี้คนในประเทศ มีเจ้าหนี้คือลูกของเขาเอง ก็คือประชาชนเป็นเจ้าหนี้ ประชาชนลูกๆเนี่ยจะไล่พ่อออกจากบ้านไหม ก็ไม่ไล่ เพราะว่าเงินที่พ่อหยิบยืมไปนั้นก็เอามาใช้สำหรับความจำเป็นในครอบครัว หลังคารั่ว ซ่อมห้องน้ำ ลูกๆก็ต้องใช้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบอกว่าหนี้สาธารณะหรือหนี้ของรัฐบาลญี่ปุ่นนั้นมันมากมายมหาศาล แต่มันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากหรอก เพราะลูกเขารวย ลูกเขายังมีเงิน ลูกไม่มีทางไล่พ่อออกจากบ้านได้ ไอ้แบบที่สามนี่สิน่ากลัว คือพ่อจนลูกก็จนด้วย รัฐบาลจน ประชาชนก็ยังจนอีก และประเทศส่วนมากที่มีปัญหาเศรษฐกิจ มันก็จะเป็นแบบที่สามนี่แหละ รัฐบาลก็มีหนี้เต็มพิกัดอยู่แล้ว ลูกก็ยังเป็นหนี้อีกมหาศาล จนทั้งพ่อจนทั้งลูก ต้องไปกู้ยืมเงินชาวบ้านเข้ามา ไปกู้ธนาคารมา และธนาคารน่ะเขาไม่ใช่มูลนิธิ เขาไม่ให้ยืมฟรีๆ ถ้าไม่มีใช้ อ้าวเขาอาจจะมายึดบ้านก็ได้ หรือบางส่วนของบ้านก็ได้ ปัจจุบันเนี่ยเศรษฐกิจมันไม่ดีจนอยู่ในสภาพที่เรียกว่าเป็นภาวะเงินฝืด หมายความว่าเม็ดเงินมันไม่เคลื่อนไหวในระบบ คนไม่ใช้จ่าย เพราะว่าเขาไม่มีรายได้ ไม่ใช่ว่าสินค้ามันแพงจนเขาจ่ายไม่ได้ แต่เป็นเพราะว่ารายได้เขาไม่มีต่างหาก ทีนี้มันก็ต้องกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่าย รัฐบาลจะไปเรียกร้องได้ไหม ประชาชนครับ ช่วยเอาเงินออกมาใช้จ่ายหน่อย อ้อนวอนขอร้องกราบประชาชนช่วยเอาเงินออกมาใช้หน่อย มันทำไม่ได้ คุณต้องเข้าใจอย่างนี้ว่ารายจ่ายของคุณนั้นมันเป็นรายได้ของคนอื่น และรายได้ของคุณมันก็คือรายจ่ายของคนอื่น บางคนอาจจะมองว่าเอ้ยผมรับราชการไม่ต้องมีใครมาจ่ายให้ผมรัฐบาลจ่ายให้ แต่ว่ารัฐบาลเอาเงินมาจากไหนอะเอามาจากภาษี และภาษีมันเกิดขึ้นได้ยังไง มันต้องมีการใช้จ่ายมันจึงจะเกิดภาษี ถูกไหมครับ ในที่สุดแล้วรายได้ของข้าราชการนั้นก็มาจากการจ่ายของคนอื่น และในภาวะเงินฝืดนั้นวิธีแก้ปัญหาก็คือต้องเทเงินเข้าระบบ เพื่อให้บางส่วนมันมีรายได้มันมีรายรับถูกไหมครับ ทีนี้วิธีเทเงินเข้าระบบมันก็มีหลายวิธี วิธีหนึ่งก็คือแจกเงินเลยละกันเอาไปคนละหมื่นมันง่ายดี หรือโปรยเงินมาจากเฮลิคอปเตอร์ก็ได้ แต่ถ้าอยากจะแจกให้คนที่ขยันหน่อย ส่งเสริมให้คนขยัน ก็บอกว่านี่คุณเห็นคลองไหมช่วยเอาดินมาถมคลองหน่อยละกันทำให้เป็นถนน อีกหกเดือนถนนเส้นเดิมเนี่ยคุณก็ขุดให้มาเป็นคลองใหม่ สลับกันไปมาแบบนี้ตลอดทั้งปี คนก็มีงานทำ คนก็มีรายได้ พอคนมีรายได้มันก็มีรายจ่าย ถูกไหมครับ จะต้องเอาเงินไปจ่าย จะต้องเอาเงินไปซื้อ แต่ถามว่าประเทศเนี่ย ถ้าคุณถมคลองให้เป็นถนน แล้วก็ขุดถนนให้เป็นคลองสลับไปมาอย่างเงี้ย มันมีการเพิ่มผลผลิตที่แท้จริงให้กับประเทศไหม มันไม่มี ก็อาจเปลี่ยนมาเป็น ถ้าเป็นผมนะ ผมก็จะจ้างให้มาเก็บขยะรอบบ้านตัวเอง ใครเก็บขยะรอบบ้านตัวเอง ก็ให้เลยเดือนละพัน เก็บขยะรอบหมู่บ้านด้วยนะ เอาไปอีกพันหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้น รายจ่ายของคุณคือรายได้ของคนอื่น ถ้าอยากทำบุญเนี่ยง่ายนิดเดียว แทนที่คุณจะลงมือทำงานชิ้นนั้นเองก็จ้างคนอื่น เพื่อให้เขามีงานทำ ทุกครั้งที่ผมมีโอกาสไปเมืองไทยเนี่ย ผมจะนั่งแท็กซี่ ไม่ขับรถเอง แล้วนั่งแท็กซี่เนี่ยวันหนึ่งผมจ่ายค่าแท็กซี่เป็นพัน แต่นั่นคือการทำบุญ การเอาเงินให้กับผู้ที่มีรายได้น้อย และตัวเองก็ได้ประโยชน์ด้วย ไม่ต้องขับรถ ไม่ต้องหาที่จอด ถูกไหมครับ พูดถึงการแจกเงินด้วยระบบ เอ ไอ หรือ Artificial Intelligence มันไม่มีหรอก Artificial Intelligence มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการเรียนรู้ และการเรียนรู้นี้ผมต้องบอกว่า ไอ คิว ของ เอ ไอ นั้นมันต่ำมาก ต่ำอย่างกับแมลงสาบ เพียงแต่มันเรียนความผิดพลาดเนี่ยเป็นล้านครั้งกว่ามันจะรู้ว่าอะไรถูก เพราะฉะนั้นระบบแจกเงินของรัฐบาลมันไม่ใช่ Artificial Intelligence อะไรทั้งนั้น มันเป็นการกำหนดค่าโดยมนุษย์ ถ้าปล่อยให้แมลงสาบมากำหนดว่าใครจะได้ไม่ได้เงินเนี่ยนะ สงสัยมันจะต้องทำอย่างนี้เป็นล้านกว่ามันจะรู้ว่าไอ้แบบไหนถูกไอ้แบบไหนผิด คือจะต้องมีการตัดสินให้มัน ว่าแจกอย่างเงี้ยถูกต้องแจกอย่างนี้ผิด ในเมื่อมันไม่มีการเรียนรู้ ไม่มีใครไปตัดสินว่าถูกผิด มันก็ไม่ใช่ เอ ไอ มันเป็นแค่การกำหนดค่าของมนุษย์ที่บอกคอมพิวเตอร์ว่าแบบไหนจะได้รับเงิน แบบไหนจะไม่ได้รับเงิน วิธีที่สามที่นิยมทำมากในปัจจุบันก็คือปล่อยเงินกู้ผ่านธนาคารพาณิชย์ ไอ้การปล่อยเงินกู้ให้มีเงินเข้ามาในระบบมากขึ้นนั้น มันมีหลายเทคนิค แต่ที่ผมจะยกตัวอย่างในที่นี้ขอยกตัวอย่างสักสองแบบละกัน ก็คือจะทำยังไงให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยปล่อยเงินกู้ออกมา วิธีแรกที่ธนาคารแห่งประเทศไทยทำได้ก็คือลดอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบาย ซึ่งมันจะไปลดอัตราดอกเบี้ยระหว่างธนาคารอีกทีหนึ่ง และเมื่อธนาคารเขาสามารถยืมเงินมาได้ในราคาถูกแล้ว เขาก็จะปล่อยเงินได้ในราคาถูกด้วย ราคาที่ว่านี้ก็คือดอกเบี้ย ถ้าเกิดเขายืมมาได้ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เขาก็มาปล่อย สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เขาก็ได้ส่วนต่าง แต่ถ้าเกิดเขายืมมาได้ถูกกว่านั้น เขายืมมาได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เขาก็มาปล่อยที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถูกไหมครับ ยิ่งดอกเบี้ยถูกก็มีคนอยากจะยืมเยอะ เป็นธรรมชาติของธุรกิจ ธุรกิจบางอย่างนั้นมันได้กำไรน้อย ถ้ากู้เงินปีละ สามเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ก็อยากจะกู้ แต่ถ้าต้องกู้ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่อยากกู้ คนกู้มันก็ลดลง พอคนกู้ลดลงเงินในระบบมันก็ลด ถ้าลดดอกเบี้ยก็มีคนอยากกู้มากขึ้น พอมีคนอยากกู้มากขึ้น เงินก็เข้าสู่ระบบมากขึ้น มีการจ้างงานมากขึ้น อันนี้เป็นเบสิกที่นักเศรษฐศาสตร์ทุกคนทราบ หรือแบงก์ชาติอาจจะมองว่าถ้าลดดอกเบี้ยไปเยอะๆแล้วจะทำให้หนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นไปอีก อันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่ผมอาจจะมองไม่เห็น เพราะผมไม่มีตัวเลขตรงนี้ แต่ว่าไอ้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันมีลิมิตไหม มันมีครับ โดยทั่วไปก็คือดอกเบี้ยเนี่ยมันจะลดต่ำสุดได้ที่เท่าไหร่ล่ะ ดอกเบี้ยนโยบายโดยทั่วไปลดต่ำสุดมันก็คือศูนย์ถูกไหมครับ จะมีบางประเทศเท่านั้นที่เขากล้าลดดอกเบี้ยเชิงนโยบายเนี่ยติดลบ แต่อันนั้นผมยังไม่อยากพูดถึง แบบที่สอง อันนี้จะไม่ใช่ typical หรือแบบที่สากลยอมรับเท่าไหร่นัก เพิ่งจะมีในตอนหลังก็คือซื้อหนี้ชั้นดีจากธนาคาร เพื่อให้ธนาคารมีเงินสดในมือเยอะๆ และการซื้อหนี้จากธนาคารนั้นน่ะมันต้องใช้เงินเยอะใช่ไหม ใช้เงินมหาศาลเลย ทีนี้ใครล่ะที่สามารถมีเงินมหาศาลขนาดนั้นได้ ใครล่ะที่พิมพ์แบงก์เองได้ และแน่นอนธนาคารแห่งประเทศไทย ย่อมรวยที่สุดในประเทศไทย เพราะสามารถพิมพ์แบงก์เองได้โดยไม่จำกัด การซื้อหนี้ชั้นดีจากสถาบันการเงินนั้น โดยทั่วไปเขาก็เริ่มจากซื้อพันธบัตรรัฐบาลก่อน ต่อไปเขาก็ซื้อหุ้นกู้ชั้นดี และถ้าเกิดเงินที่เข้าระบบยังไม่พอ เขาก็อาจจะทำในสิ่งที่ไม่คาดฝัน ก็คือซื้อหุ้นกู้ชั้นไม่ดีไอ้หุ้นกู้นี่มันคืออะไร หุ้นกู้ก็คือหุ้นที่บริษัทออกให้กับประชาชนที่มีเงินสด ผมเองก็ชอบซื้อหุ้นกู้ บางหุ้นลงทุนร้อยบาท เขาก็ให้ดอกเบี้ยปีละสิบบาท มากกว่าที่ฝากแบงก์ และแน่นอนผมก็ยอมรับว่ามันมีความเสี่ยง ถ้าบริษัทนั้นมันล้ม มันกิจการไม่ดี มันล้มละลาย ผมก็จะไม่ได้เงินต้นคืน ถูกไหมครับ ดังนั้นไอ้หุ้นที่เคยซื้อเอาไว้ร้อยบาทเนี่ย พอเศรษฐกิจไม่ดี กระดาษใบนั้นที่ผมซื้อมาร้อยบาท แม้นว่าจะได้ดอกเบี้ยปีละสิบบาท มูลค่าของกระดาษใบนั้นมันอาจจะไม่ใช่ร้อยบาทละ มันอาจจะเหลือเก้าสิบบาท ถ้าทางบริษัทจะไม่รอด มันอาจจะเหลือห้าสิบบาทก็ได้ มันมีความเสี่ยงอยู่ สมมุติว่าราคาซื้อขายกระดาษใบนั้นมันเก้าสิบบาทนะ และอยู่ๆแบงก์ชาติมาขอซื้อกระดาษใบนั้นจากผมเนี่ยเก้าสิบห้าบาท โอ้โห ผมก็ดีใจสิครับ ผมชอบมากเลยนะ ผมก็สนับสนุนให้แบงก์ชาติมาช่วยซื้อหน่อย ราคาพันธบัตร ราคาหุ้นกู้ของผม มันจะได้ขึ้น และถ้าผมเห็นว่าบริษัทนั้นมันไม่ค่อยจะดี ผมก็ขายสิ ใช่ไหม เคยซื้อมาร้อยหนึ่ง ได้ดอกเบี้ยมาแล้วสองปี แบงก์ชาติมาขอซื้อเก้าสิบห้าบาท เอ้ย ผมไม่ขาดทุนนี่ แถมยังได้กำไรด้วย จากดอกเบี้ยในอดีต ไอ้อย่างนี้ก็คือแบงก์ชาติก็มาอุ้มผมแล้วถูกไหมครับ นโยบายอย่างนี้เนี่ย คนที่มีหุ้นกู้เยอะๆ ก็สนับสนุนสิ อย่าไปแจกเงินเลยคนจนน่ะ ช่วยมาซื้อหุ้นกู้หน่อยสิ เทมาสักสองแสนล้าน มาช่วยผมหน่อย ดอกเบี้ยมันน้อยเหลือเกิน ผมอยากจะขายกระดาษพวกนี้ เอาเงินสดเข้ากระเป๋า แต่สิ่งที่แบงก์ชาติอยากจะได้คืออะไร พอผมได้เงินสดไปแล้วเนี่ย ช่วยเอาเงินสดไปใช้หน่อยสิ กินข้าวสามมื้อเนี่ย คุณช่วยกินข้าวสักหกมื้อได้ไหม มันไม่แน่ว่าจะได้นะ ถูกไหมครับ การที่แบงก์ชาติมาซื้อพันธบัตรซื้อหุ้นกู้ก็ตาม อันนี้เขาเรียกว่าการผ่อนคลายเชิงปริมาณ หรือ quantitative easing สมัยนี้นิยมเรียกตัวย่อว่า คิว อี แต่ถ้าเอาเงินไปแจกคนจนเนี่ย คุณแจกเขาวันนี้ เขาใช้วันนี้เลย มันกระตุ้นทันทีเลย เขาต้องเอาไปซื้อข้าวซื้อของ เขาต้องกิน เขาต้องใช้ทันที และแบบไหนดีกว่ากันครับ ระหว่างซื้อหุ้นกู้กับแจกเงิน คนรวยก็บอกซื้อหุ้นกู้สิ ขณะที่คนจนก็บอกว่าเอ้ยช่วยเอาเงินมาแจกหน่อย มื้อหน้าก็ไม่มีกินอยู่แล้วไอ้การซื้อหุ้นกู้นั้นมันเป็นนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทย แต่การเอาเงินมาแจกนั้นมันเป็นนโยบายของรัฐบาลผ่านกระทรวงการคลัง อายุ และพูดถึงการแจกเงินเนี่ย ถ้าผมเป็นกระทรวงการคลัง ผมจะแจกเงินให้ทุกคนเลย ให้เศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศไทยด้วย ให้เท่ากันหมดทุกคน แต่เวลาเสียภาษีเนี่ย ใครมีรายได้เกินปีละแสน ก็ขอไอ้ส่วนเนี้ยคืน เท่านั้นเอง แล้วทำไมจะคืนไม่ได้ เพราะว่าคนที่มีอันจะกิน คนที่ไม่เดือดร้อนเนี่ย พวกนี้อยู่ในระบบภาษีอยู่แล้ว คนที่ไม่อยู่ในระบบภาษีรายได้ พวกนี้ก็ไม่ต้องคืน ถูกไหมครับ มันง่ายๆแบบนั้น เพราะฉะนั้นเวลาโปรยเงินก็คือโปรยให้หมดทุกคนเลย แล้วถามว่าเศรษฐีมันมีกี่คนเมืองไทยอ่ะ มีไม่เยอะหรอกครับ แจกให้เศรษฐี สามพัน คน มันเป็นเงินเท่าไหร่เชียว ขณะที่คนจน หกสิบ ล้านคนเนี่ย มันจะต้องแจกอยู่แล้ว ถูกไหมครับ อันนี้ผมก็ฝากไว้ให้คิด มันไม่ต้องใช้ artificial intelligence อะไรทั้งสิ้น ขอให้มีสัญชาติไทยและอยู่ในเมืองไทยเกิน หก เดือนเนี่ยแจกเลย พอยื่นภาษีปั๊บ เดี๋ยวรายได้ก็จะบอกเอง ว่าส่วนที่แจกไปนั้นคุณต้องส่งคืนหรือเปล่า เอาละครับ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควร ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อให้เสียงนี้ดังกระจายไปสู่ผู้มีอำนาจได้คิด ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ